ก่อนนะเรา ช่วยแต่คน 100คนละ20 บาท5 คนพอดีเลย ยกยังเรานะสวัสดีครับ
เอาให้ไหม
ยี่อะไรเข้า ใช่แล้วน่ะ เนี่ยเสียงหัวหน้าดิ
ไม่ได้จับเลย
จับดุมมาดิดุมล้อน่ะ
ว่าเสียงหรอ
โดนระวังตูด ถึงพื้นเปล่า บอกอย่าบังดันมากเฮ้ยค่อยๆดิ
สบายสบาย
แฮนออกมาหันแฮนออกมากระจกพับไม่ได้เขาบอกพับไม่ได้
ตั้งคู่เลยก็ได้ขาคู่
ครับแฮนออกมาได้ไหม
ขาตั้งคู่จะง่ายอ่ะ
เดี๋ยวใส่มา
ครับผม เอาพับกระจกก็ได้พี่ฝั่งนู้นพับกระจกก็ได้พี่
ได้ครับ
เขาแบบตอกๆไหน เดี๋ยวขันได้ จะได้มีที่เหลือให้คันอื่นด้วย
เรียบๆงั้นแหละ ไม่เอาหน้าออกนอกมันจะเข้าไม่ถึง